สอนชื่อไว้เท่านั้น แล้วก็เรื่องทั้งหมดนั้นมันไล่มันเขียนไว้เองหมดแล้ว
เขียนไว้
แล้วขุนมนตรี หาว่าปลุกปล้ำธนาจารย์มัน ว่าตัวแมลงเกาะหลังพระองค์เสด็จมานะเห็นไหมว่าอีวาวกอดขุนมนตรีหรือขุนมนตรีกอดอีวาว
เฮ้ยเริ่มอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
แต่คู่นี้กอดกันก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
เพราะพุงมันค้ำกัน
เฮ้ย มึงเล่าละเอียดไปหรือเปล่า
พุงมันใหญ่ทั้งคู่ และอีกอย่างหนึ่ง
อืม
องค์หญิงเพ็ญใจไม่ได้มีชู้สู่ชายกับไอ้ลาตรี มันไปบังคับไอ้ลาตรีให้มานอนกับองค์หญิง แล้วไปให้หม่อมฉันไปกราบทูลกับพระองค์
เยี่ยมมาก
ว่าองค์หญิงเพ็ญใจนั้นมีชู้ส่วนไอ้เสือฝันไม่ใช่พี่ชายมัน มันคือผัวของอีวาวพระเจ้าค่ะ
เยี่ยมจริง
ศรีประไพ
พระเจ้าค่ะ
ๆไม่ ฉันนี่เสร็จแน่อีเวา
นี่เรื่องจริงทั้งหมดพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันเลาะแหละมาตั้งหัวครับ
อืม
มาตรฐานจะได้ขาด
อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องเตรียมตัวหนี
เราไม่สมกับเป็นเจ้าประมุข
เองรอด
เราเป็นคนหูเบา
เยี่ยมมาก
เราเหมือนไม้หลักปักเลน
ใช่
เราไม่สามารถที่จะรู้อะไรเลยเหรอ
อืม
ทำไมหูตาเรามันบอดอย่างนี้
ไหม
เราปล่อยให้บุคคลสองคนมาใส่ร้ายเมียกู
อ้าว ทิพหายอ่อนอยู่เมื่อกี้แข็งซะแล้ว
จังไรนะ
เออ
โอ้ว่า
หมดอารมณ์เลย อ้าว
เราของพี่ไม่ไม่ต้องกลัว ไม่เป็นไร
มันไปเทศมาไม่ได้อาบน้ำเลยดมมาเถอะ
โอ้
แต่หม่อมฉันพูดกราบทูลความจริงนะพี่ค่ะเรื่องความจริงทั้งหมดที่ ที่หม่อมฉันกราบทูลเนี่ยเรื่องจริงนะพี่ค่ะ
ดูสิ ความใสซื่อบริสุทธิ์
เอาอีก
อย่างนี้เจ้ายังคิด
ว่าวันนี้จะหลงเกิดไปนะเนี่ย
กูว่างั้นแหละ
ทำตาจะเห้า
ไม่ พูดจะอะไร
นั่นแหละ
ถ้าหากเจ้าทำแบบนี้ ต่อไปเรารับเจ้ามาจากป่าจากดอย คงจะเป็นตำรวจหลวง ยังอุตส่าห์ทำแบบนี้ ต่อจากนี้เป็นต้นไป จำไว้ เจ้าสองคน เราก็จะไล่ไปให้หมด
กูว่าแล้ว
เราจะอยู่กับเมียเราสองคนต่อไปนี้มึงจำไว้ด้วย
อ้าว
โอ้ กูจะเล่นกันสองคน
ก็ได้ คนอย่างไอ้สีประไพง้อเสมอไหร่เมื่อไรก็ไป อยู่เล่นกันเลยสองคน
ไปเลย
ดนตรีเลิก งิ้วเลิกมึงก็ไม่เลิกมึงเล่นกันให้โชค เล่นกันให้โชคเออแยกคณะกันเลยเออมึงเล่นกันสองคนดูที่ว่าใครจะดูกูไปแล้วกูไม่ไปเปล่ากูจะไปตั้งคณะของกูบ้าง